วันนี้ร้าน saleoutletbyboom มาแนะนำ sneaker นะครับ sneaker ที่ได้รับความนิยมแล้วก็น่าใส่มากนะก็จะผ่านไปนานแค่ไหนกี่ปีนะครับ รุ่นนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่ฮิตแล้วก็คนตามหาตลอดนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ บอกเลยว่า sneaker รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ จะตามหารองเท้าคู่นี้กันทุกคนนะครับเดากันไม่ได้ยากนะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ารุ่นอะไรนี่นะครับ Nike Air Force One นะครับ เรามาดูกันว่าคู่นี้เป็นสีอะไรนะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นสีที่ใส่ง่ายนะครับ นะครับรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Air Force One นะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันดีว่า Nike Air Force One นะครับ เป็นรองเท้าที่ได้รับการยอมรับจากสื่อแฟชั่นทั่วโลกนะครับ ว่าเป็นรองเท้าที่สวยมาก แล้วก็ได้รับความฮิตแล้วก็นิยมมากนะครับ คู่นี้นะครับไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่หรือตั้งแต่หลายสิบปีก่อนนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่ได้รับการตอบรับมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะผลิตคอลเลกชันใหม่หรือ collab ต่างๆออกมานะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาสั้นขายาวหรือเลกกิ้งหรือว่าชุดเดรสต่างๆนะครับของผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เข้ากับทุกชุดนะครับจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกรองเท้าคู่นี้เป็น sneaker อย่างน้อยหนึ่งคู่ในบ้านนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารองเท้า sneaker สีขาวหนึ่งคู่นะครับเราแนะนำเลยนะครับว่าอย่างน้อยควรจะมีไว้หนึ่งคู่นะครับสำหรับ Nike Air Force One นะครับซึ่งอย่างตัวรองเท้าคู่นี้เป็นสีขาวนะครับสมุดสีดำนะครับตัดกันได้อย่างลงตัวแล้วก็สวยนะครับ สีขาวดำนี้จะทำให้แต่งตัวง่ายครับถ้าลูกค้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษ หรืออยากดูรองเท้าประเภทไหน เสื้อผ้าหรือหมวกพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ อยากเจาะรายละเอียดคู่ไหน ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ saleoutletbyboom นะครับ